สวัสดีปีใหม่ YouTube ทุกท่านค่ะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จตามสิ่งที่มุ่งมั่นปรารถนากันไว้นะคะ ค่ะวันนี้ก็มีคำถามนะคะ เข้ามาว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่า มีคำถามว่า AppSheet นี่ใช้ฟรีหรือเปล่า มันมีเป็น เวอร์ชันที่ใช้ฟรีนะคะ ก็คือไม่ได้ไม่ได้ต้องจ่ายตังค์ แต่ว่าเราสามารถแชร์แอปพลิเคชันให้ผู้ร่วมใช้ User ได้ไม่เกิน สิบ คนรวมทั้งเราด้วย นั่นก็คือผู้ใช้ เก้า คน และเราเป็น เป็น Creator เป็นคนทำก็คืออีกหนึ่งคน รวมทั้งหมดผู้ใช้ก็จะเป็น สิบ คนนะคะ ใช้ได้แค่นี้ในเฉพาะส่วนที่เป็นเวอร์ชันฟรีนะคะ ถ้าเกินนี้คุณก็ต้องไปจ่ายตังค์กับ AppSheet นะคะ แต่ทีนี้ว่าเออถ้าเกิดว่าเราคนเรามันก็ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ แล้วก็มีวิธีการในการ สามารถให้ใช้ได้เกิน สิบ คนนะคะ วิธีการก็คือเป็นการ Copy แอปพลิเคชันค่ะ เป็นการ Copy แอปพลิเคชันที่เราสร้างขึ้น เอามาเป็นอีกอีกแอปหนึ่ง แต่ว่าใช้ฐานข้อมูลเดียวกัน นั่นคือใช้ฐานข้อมูลจาก ฐานข้อมูลจาก Google Sheet อันเดียวกันนะ เราก็จะสามารถใช้ทรัพยากรร่วมกันได้ ถึงแม้ว่าจะใช้แอปที่แตกต่างชื่อมันต่าง แต่ว่าผลที่ได้มันจะเหมือนกันนะคะ มาดูค่ะ อ่า นี่คือแอปพลิเคชันตัวนี้เป็น Picture Vocab เนาะ มาดูนะ เดี๋ยวฉันจะทำให้ดู ตัวนี้ก็จะเป็นข้อคำถาม ตอนนี้มีอยู่ เก้า ข้อคำถามนะ เดี๋ยว ลบก่อน ปึ๊บ อ่า แปด อ่า มี แปด คำถามนะคะ ทีนี้ดิฉันจะไปที่แอปพลิเคชัน จะก๊อป เนื่องจากว่าเราอยากให้ผู้ใช้ใน ในแอปเนี้ยมีได้มากเกินสิบ เกินกว่า สิบ คนมาที่นี่ค่ะ Picture Vocab ตัวนี้นะคะ ปึ๊บ แล้วก็เลือก Copy ค่ะ หลังจากนั้นตั้งชื่อใหม่ซะ ตั้งชื่อว่า Picture Vocab สอง อ่า ตัวนี้เอาตัวนี้ออก คำสั่งตรงนี้คือ Save App to Google แล้วก็ให้ make a copy of data ก็คือทำ data copy data ให้เป็น data ใหม่ ตัวนี้ copy ไฟล์ copy รูปภาพ copy ข้อมูลต่างๆ ให้เป็น ให้เป็นข้อมูลใหม่ ซึ่งเราจะไม่สร้างข้อมูลใหม่ แต่เราจะใช้ข้อมูลจาก Google ตัวเดิม จาก Google Sheet ตัวเดิมนะคะ เราจะไม่ทำข้อมูลใหม่นะ เราจะใช้ทรัพยากรข้อมูลด้วยกัน ทั้ง Picture Vocab แล้วก็ Picture Vocab สอง นะคะ เลือก Copy ค่ะ อ่ะ ก็รอนิดหนึ่งนะคะ วิธีการนี้ดิฉันใช้ ดิฉันใช้อยู่นะคะ เพราะนักเรียนในห้องเรียนก็มากกว่า สิบ คนอยู่แล้วนะ ก็สามารถใช้งานได้ดีทีเดียว ใช้มาหลายปีแล้วค่ะ โอเค อ่ะ ได้ Picture Vocab สอง แล้วนะ อันนี้คือ Picture Vocab ส่วนอันนี้คือ Picture Vocab สอง คราวนี้พอเราสร้างแอปพลิเคชันขึ้นมาใหม่อีกตัวหนึ่งมาลองดูนะคะ ถ้าเราใช้ใช้ฐานข้อมูลเดียวกันมันจะเป็นยังไง สมมุติว่าดิฉันสร้างข้อสอบ สร้างข้อสอบ ขึ้นมาอีกข้อสอบหนึ่ง How much does it cost? สร้างข้อคำถามขึ้นมาคำถามหนึ่งเสร็จแล้วก็ช้อยที่หนึ่งก็เป็นอ่ะ ten ten กิโล ten กิโลกรัม twenty บาท ten บาท อ่ะ บาทคนละตัวอ่ะข้อที่ใช้ที่สี่ก็ good อ่ะ ข้อที่ถูกก็จะเป็นตัวนี้เนาะแล้วก็ตัวนี้มา ข้อที่ถูกปุ๊บ เซฟ เอาละ อันนี้มันอยู่ที่แอปพลิเคชัน Picture Vocab ทู นะคะ เราย้อนมาดูที่ Vocab เนี่ย เสร็จแล้วก็ refresh นิดนึง มาดูว่าแอปตัวนี้มันจะเปลี่ยนไปตามจากที่เราจัดการใน Picture Vocab สอง นี้หรือเปล่านะ อ่ะ จริงๆมันก็จะ refresh ตรงนี้นะ อ่ะ มาดู เห็นไหม ที่ตัวเนี้ยมันก็จะมีข้อมูลของของข้อคำถามนี้เช่นเดียวกัน อ่ะ ทีนี้เราลอง ลองมาทำแบบทดสอบจาก vocab นี้นะ เอาละเด็กหญิง อัปสรา จะทำข้อสอบแล้วนะ อืม อ่ะ เลือกไปเลย เลือกไปเลย สามข้อเนาะ โอเค เอาละ สกอร์หนึ่งและคะแนนหนึ่งคะแนน เราสามารถไปดูจัดการได้ที่ Picture Vocab สอง หรือเปล่านะ แล้วก็ อ่ะ มา เห็นละ นี่ อัปสราทำเมื่อกี้ ได้คะแนนหนึ่งคะแนน เห็นไหมคะ เห็นไหม มันจะใช้ทรัพยากรด้วยกัน ถึงแม้จะมีสองแอป แต่ใช้ทรัพยากรด้วยกัน ดังนั้น คุณก็จะสามารถใช้แอปพลิเคชันที่คุณสร้างอ่ะ ได้มากเกินกว่า สิบ คนนะคะ โดยทุกวันนี้เราสามารถแชร์ตรงนี้ค่ะ แชร์ผู้ใช้นะคะ แชร์แอปได้ตรงนี้ นะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างที่ดิฉันแชร์ไปบ้างแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็น ที่เมนู User ตรงนี้ใช้แอปนะคะ คุณสามารถ ใช้ตัวไหนในการล็อกอินเข้าก็ได้นะ ทั้ง Box ทั้ง Microsoft ทั้ง Dropbox Account ไหนก็ได้นะ เสร็จแล้วก็ User เห็นไหมคะ User เก้า User คนที่สามารถใช้ร่วมกับเราได้ เก้า คน นะวิธีการนี้คุณจะสามารถใช้แอปพลิเคชันได้เหมือนอย่างฉันว่านะคะ คุณจะ ยี่สิบ คนก็สัก สอง แอปตั้ง Copy มา สอง แอป หรือ สามสิบ ก็ สาม แอป ประมาณนั้นนะคะ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะคะ วิธีนี้ดิฉันใช้มาได้หลายปีแล้วก็ใช้ดีพอสมควรนะ ไม่มีปัญหาอะไร วันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีนะคะ มีปัญหาอะไรที่ฉันพอจะช่วยได้ก็ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ